สายความแรงครับผม หนึ่งจุดเก้า เครื่องมันเล็กไปจัด สามจุดศูนย์ ไปเลยครับ หรืออีกจะรอตัวใหม่เครื่อง สองพันสองร้อย แล้วแต่ท่านแต่วันนี้ สามพัน มันแรงแน่นอนครับ ISUZU D-MAX เทาแลมโบเกรดรุ่นย่อย สามจุดศูนย์ ตัว S ครับคันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าสายบรรทุกสายขนสายไปเที่ยวจบสุดแล้วครับ โบใหญ่ๆคันนี้มาดูเลยครับแม็กที สามเจ็ด สีดำเลเซอร์แดงเบิกใหม่ชุดใหม่ยางใหม่ สองหมื่น บาทใส่ไปให้ครับคันนี้กันศาสตร์มีไปให้ฟิล์มเซรามิกแท้ศูนย์อยู่นะเบาะหนังหุ้มให้ใหม่ครับคู่หน้าเลยพวงมาลัย power ถุงลมคู่หน้าตัวนี้ได้ตัวหกเกียร์กุญแจรีโมทด้วยเครื่องเล่น standard ทั่วไปครับคันนี้เลขไมล์น้อยนะเลขไมล์หมื่นกว่าเองคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะให้เรียบร้อยแล้วครับคันนี้ แม็กไลเนอร์ผมมีให้ fitment สวยๆล้อไม่ล้นครับออฟเซ็ตสวยๆเลยฝาท้ายมีให้ครบนะจ๊ะคันนี้มาเปิดมาตะเข็บซ้ายเดิมตะเข็บขวาเดิมไปดูเครื่องยนต์เครื่องยนต์ สามพัน หน้าตาเป็นไงแล้วมันจะแรงขนาดไหนครับมาดูเครื่องยนต์กันครับคันนี้เอ โอ้โห หวานเจี๊ยบนี่เครื่องยนต์แท้เดิมโรงงานนะจ๊ะคันนี้ครับโบลูกใหญ่ๆตะเข็บซ้ายเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมเครื่องยนต์สะอาดสวยใสคันนี้เข้าสู่แล้วเดี๋ยววันนี้ครับมาดูตรงนี้หนึ่งจุดอันนี้จุดขายแม็กเลยคันนี้นี่ โอ้โหมีท่อซิ่งหนึ่งใบแฟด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 เบาๆครับไม่อยากเบิ้ลเบิ้ลสับตัดระเบิดแน่นอนต้องกระซิบเบาๆท่อซิ่งหนึ่งใบหรือใครอยากได้ท่อเงียบปุ้ยสามารถทำให้ได้นะใครสนใจคันนี้ครับโทรหาปุ้ยที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก สามพันครับตัวนี้นะ